ที่ใดก็ปู่
วันที่ยี่สิบแปดผู้ใดอีกคู่หนึง
ยี่ ยี่แปดให้อีกคู่หนึ่งติ
ไอ้คู่หนึงเออเพิ่นว่าวันที่ยี่สิบแปดอีกคู่หนึง
ค่ะ อ๋อวันพระเนาะ
เอออันนี้ ตอนนี้คือว่าเพิ่นให้มาคู่หนึงคู่เดียวก่อนเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพิ่นว่านี่มีแต่เห็นเมื่อคืนนี้
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็เดินสายมาเป็นหมู่เดือนสกาว มาวัดปู่สี่หกบ่ใครได้มาค่ะเนาะฝากติดตามให้กำลังใจเจ๊แดงแน่ออกลุยหาหวย <laughs> เนาะเป็นหมู่เดือนสกาวเดือนสกาวบ่มีหมู่ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊แดงแล้วก็สั่งซื้อครีมโฆษณาแต่ครีมนี่แหละค่ะกาแฟ สบู่ เลขปูถือค่ะเก้าสองเนาะค่ะเนาะเดือนจะกล่าวว่าถูกก็เลยนำมาค่ะ อันฝากกดไลค์เนี่ยติดตามเจ๊แดงได้ทั้งเพจเจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นๆเนาะค่ะเนาะ คนเดิมหวยแม่นๆเท่านั้นเพจจริงเนาะเพจจริงเสียงจริงคึกคักเลขไม่มีที่มาเอ้ยนะคะเนาะถือกันสนั่นหวั่นไหวเจ็ดศูนย์พร้อมปอเปียะเนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะให้กำลังใจคนแก่เนี่ยอย่าให้แต่คนหนุ่มหลายเอาเดือนจะกาวนั่งหยังอยู่นั่น นี่ค่ะ วัดปู่สี่หก เลขเพิ่นกับเขาดูดูเป็นหยังคือบ่ดังค่ะ ปู่คือบ่โด่งดัง
บ่ได้จังใดเดี๋ยวนี้
ฮะ
เจ๊แดงบ่มาเนาะ
เดี๋ยวว่าเขา
บ่
เออ
เออ
ว่าเขาไม่ได้ดังมาได้หรอก
ดีแล้วเนาะปู่เนาะ
อ่าไม่ได้ดัง
อ่าทุกคน
<laughs>
บ่บ่ดังเกินบ่ไปยังไงเพราะแต่มาอันซอยให้กำแพง
นี่ก็มาอยู่ที่
เป็ดเจ๊แดงกัน
อ่า
ปูสี่หก
บ่ดังเด้แต่ว่า
ตามต่อหวด
ถือเลขดีดีผู้ใดบ่ตามก็บ่ถือละ <laughs> ปาดกล้วย
นะฮะผู้ใดสนใจทีมทักไลน์เข้ามานะฮะเนาะ ว่าจะเป็นปูชาท้าวเวสสุวรรณ มากับสายฟ้ามากับเจ๊แดง
กล้วย เออ
จะตัวมันซื้อ
เออ
โอ
กินไหนเนี่ยก้ล้วย
ของเจ๊แดง
ฮะ
จะตัวมันซื้อกินไหนเนี่ย
โอ้ยกินให้แน่ว่าซั่นเด้
มันในกล้วยนั่น
กล้วยอยู่
เมี่ยงกะไร
เอากินให้เพิ่นได้บุญแน่เนาะ
อ่ะ
แต่มาอยู่ที่วัดปูสี่หกนะครับเนาะ
ดีแล้ว
มาเบิ่งสวนน้ำข้าวบ่
ถูกตัวใดก็ปู่
เอา นี่ดิศูนย์เก้าสองหนึ่งสองเก้าลงให้ตั้งแต่วันที่สี่พุ่นน่ะ
ก่อนหมูเนาะ
บ่
สามคู่
นี่บ่งวดก่อนนี่บ่
คนก็ถือน้ำเพิ่
เออ
นี่บ่งวดก่อนนี่
นหลายอยู่เด้
เรียบร้อย
ค่ะ คนถือ
เพราะว่า
อ๋อ
หลาย
เห็นไม่เห็นกำแพงซอยบ่บ่เห็นซอยปูบ่บอกได้สนอง
ปู ปูขอ
นั่น
อ๋อ
อั่นว่าสิเฮ็ดกระแพงเนาะปูเนาะ
เออ
เนาะไอ้เออเ
มาเห็นกำแพง
ผมกับเขาเนาะพุ่มพุ่มมันก็อยากเฮ็ดอยากสร้างน้ำเนาะปู
พิ่นเฮ็ด เพิ่นแม่น
เออพวกมันจะเฮ็ดแต่สามมันว่าเฮ็ดกำแพงมัน
เออ
ถูกดูดูได้เลขเนี่ยแต่ว่าบ่ดัง
ก็เลยมานิมิตให้เห็น
สองศูนย์ก็เขางวดว่า
เนาะ
บอกว่าจะดังแห้งดอกก็ซ้ำ
หั่น
เนาะ
นี่ละ
อ๋อ
ถือมาตลอดเด้
เอาไทบ้านเขาเจ้าถูกนำได้ซื้อนำได้เนาะ
เนาะแม่นบ่สายฟ้า
เอาก็จะวันถือทุกงวดน่ะว่าหันก็จะหันได้ละศูนย์สอง
อ๋อ บ่
นะฮะเนาะ
โอ้ยงวดนี้เด้ปู่ได้ยังมาโปรดภายเด้อบัดนี้สิกันสิเฮ็ดได้เฮ็ดได้สร้างนำกัน
เนาะเดี๋ยวมาฟังปูเว้านำกันเนาะว่าปูถึงว่าจังหวัดแล้วแต่ว่างวดนี้เขา
เนาะค่ะท่านผู้ชม เนาะ เนาะ
กดแชร์ได้แล้วเนาะ
ตั้งกล้องไว้กันสิกินกล้วย
เอา
กินกล้วยกันค่ะ
อ่ามื้อนี้
สิได้ถูกสิได้แห้ง
มื้อนี้มื้อนี้ มื้อนี้มามันจะซองใหญ่เห็นบ่
ของโคคิม
ซองเออซองเจ๊แดงกับซองอันเดือนสกาว
<laughs> โอ้ยส่องใหญ่คนก็บ่บ่เบิ่งหลายดอกดีแล้วเฮาสิได้เอาแข็งๆไง
เด้อ
เงียนอยู่
เอาผู้ใดเข้ามาตามเจ๊แดงสิได้แข็งๆไง
อืม
หลาย
เขาก็ถือน้ำหลายงวดเลยเนาะ
ๆเอา
คนเนาะ
เนี่ย ทำบุญน้ำปูก่อนอันดับแรก
เฮ็ดกำแพงบ่
เด้อเฮ็ดเฮ็ดกำแพงแล้วเนาะ
ไม่ ถูกกันดีแค่กำแพงน้ำ
กำแพงซอยปู
เออถูกเฮ็ดกำแพงอืม
ปูแล้วเนาะ
กินก่อน
นั่นแหละหมายเลขอันเดือนสกาวน่ะ เขียนลงไปเขียนในบอกกัน
เอาหมายเลขบัญชีนะปู่
เออนั่นเด้
ให้เที่ยวอยากเพิ่นอยากทำบุญนำ
อ่านในสายฟ้า
สิเฮ็ดหยังก่อนครับ
อ่านอ่านเนี่ย
เฮ็ดเฮ็ดกำแพงว่าจะเฮ็ดกำแพง เพิ่นให้ให้ถือมาหลายงวดแล้วเด้นี่
ธนาคาร
เนี่ย
กรุงไทย
อ่า
เดือนสกาว
ที่ที่
ศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
สามแปดศูนย์
สามแปดศูนย์
หนึ่ง หนึ่งธนาคารกรุงไทย
อืม สามแปดเก้าอันใดเดี๋ยวนี้สี่สี่ศูนย์ศูนย์สามเก้าสามแปดศูนย์หนึ่ง
มันก็ถูกได้ละนี่
ถึงแล้วเดือนกาวเพิ่นเขียนแล้วเนี่ยเออนั่นน่ะ
อืมเอาตามนี้ล่ะ
มื้อนี้สิมื้อนี้สิเอาพร้อมบ่มื้อนี้
ค่ะ
<laughs>
ต้องเอาไปรถปูจะตัวเดียวไปเอาห้างก่อน
ฮะ เด้อ
เอาเป็น
สั่งกำแพง
อันนั้นไปก่อน
เออ
น้ำปู
เนาะปูเนาะ
เออเออ
อ่า
เดี๋ยวไปเอาเงินกันลุงเงินบ่ทันอยู่
อืม
เครื่องรถ
มาผู้ที่เขียนลงให้ก็แล้วกามาบัด เขียนใส่ในใบเดียวกันนี่ล่ะ
ใบนั้นละปู่
อ่า
เอาโดดๆเจ็ดตัวเนียนๆเนี่ยนะปู
เดี๋ยวไปเอาเงินก่อน เอาเงินก่อนท่านผู้ชม
เอาตั้งไว้ดีก็ได้ตัวแม่
ฮะ บ่สิถือไปนำ
วันที่เลยวันที่
เอามาแต่ไสค่ะนี่ นาทอนนี่ล่ะติถูกเลขบ่มั้งหั่น ถูกน้ำปูนี่บ่ โอ้ ถ้าบ้านนาทอนเพิ่นก็ถูกเพิ่นมาทำบุญน้ำปู ค่ะขอบคุณค่ะ รถ เพิ่นค่ะเอาเงินกัน หาทำบุญ หาทำบุญน้ำปูวัดนั้นวัดนี้ ถือกับบ่หลายดอกสำหรับคน อันนั้นเขาเจ้านึกว่าเขาเจ้าถูกเป็นล้าน ยังบ่ดีใจเท่าเจ๊แดงซั่นโอ้ยเงินบาทเฮาบ่ทอเงินบาทเพิ่นเนาะ เออ เงินบาทเฮาบ่ทอเงินบาทเพิ่น
มาเป็นแนวทาง
อืมเขาเจ้าถูกเป็นล้านบ่เห็น
ก่อนคือน้องโอ้ยงาม
จะเอ็นคือเจ๊แดงเลยว่าซั่นว่านั่นน่ะโอ้ย
มากเก่า
เฮาถูกพันหนึ่งสองพันเฮาก็ดีใจแล้วเนาะ
เออการนิมิตเห็นจังซั่น
นี่คนเพชรบูรณ์นะครับ
ถวายเงินปู่นี่
ถ้าถ้าก้อนกันนิมิต เอา
เฮ็ดกำแพงซอยปูเนาะ
เอา เอาสายฟ้าอืมไปเขียนนั่น
ใส่ซอง
ลงไปนี่กับปากกา
จ้า
อืมเขียนชื่อเจแดงลงไปได้อโมทนา
เอาเอาแบ่งเอาเอาเอามาเอามาแบ่งพันเอาแบ่งพันใส่ปูเลยเอาแบ่งอะไรมา
สาธุนำ
ใส่น้ำกัน
อืมท่านคนเออเขียนชื่อลงไป
จะได้ถือนำกัน
มีแต่แบ่งพันมีตีซ่องเปล่าเซ็นเลยสิ
มีแต่แบ่งพันแบ่งพันนั่น
เอา
แลกมาแบ่งหาร้อยมื้อเช้าหกพัน
ร่วม
เอาเออ
เจ็ดพัน
ร่วมสร้างกำแพงเนาะ
เออร่วมสร้างกำแพง
ค่ะ มื้อนี้
ได้บุญได้อานิสงส์ถือกนำ
มื้อนี้เดินทาง
เอฟ ซี ก็ถือกนำเขาเจ้า
เนี่ย
Messenger มาถามในเพจน่ะก็มีแต่สามศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าสอง
ค่ะ
โอ้ยให้ทั้งบนทั้งล่างลางคนก็ให้แต่สามศูนย์ศูนย์เจ็ดบางคนก็ให้ไปสองเก้านำถือกกันหลาย
คู่สี่หกอัน เอาเขียนเขียนสายยาลงไปในแม่ก็จะสิง่วงเลยมันบ่
แมนแมนเนี่ยค่ะ
มวยกับสายา
ต่องวดรวดละเนาะปูใส่หก
เออ
เอาสายานำเลยครับ
วางสิค่ะ
มัน
เออ
มีเบิดเลยได้ปูสี่หาสี่หก
เออนี่
ปูสี่ห้าสี่หก
บ่แล้วนี่มันจังอัน
นี่
มีหลักฐานมันบ่
อันนี้มันจึงแมนครับ
ค่ะ
หนึ่งพันบาท
นี่เมื่อคืนนี่บ่ให้ฟัง
ค่ะ
ปูนี่มิตเห็นตัวนี้แหละลอยลงลงลงว่าง
คู่กันเลยบ่ปู
นี่ คู่มาคู่กันทั้งสิ้นแล้วนี่เอา เอาสาธุเด้อขอให้เกี้แดงนี่ร่ำร่ำรวยๆเดือนสกาวแล้วก็สายฟ้า
สาธุ รวยแล้วรวยอีกจ้ะ
เออรวยแล้วรวยอีกเพราะว่าเพิ่นมาร่วมสร้างกำแพงน้ำปูนี่ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมาเด้อบัดนี้ขออนุโมทนาสาธุนำอืม
ค่ะ สาธุสาธุหนึ่งแสนบาทรอบหน้าเนาะ
ทำบุญตามกำลังเนาะปูหลายวัดเนาะ
เออตามเออตามกำลังหลายหลายวัดหลายหม่องหลายบอน
หลายวัดไปหลายวัดกันหลายบอน
อันนี้ก็นี่เห็นรอยมาตัวนี้แหละนี่ แต่ว่าตัวนี้ผู้อันกลับไปให้ซื้อดอกหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
โอ
ค่ะ
เออ้ งวดก่อนเนี่ยร้อยมาสองเก้า
เอาคือว่าใส่หกหกน้ำสัน
ฮะบอกให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาเบิ่งเอา
เนาะ
กลับเอาก็ได้ดอก
พิจารณาเอา
เออ
สิบอกตรงเลยข้างไรเต้
นั่นน่ะ บอกว่าคันเพิ่นมาสิก็คือจังซี่เด้เมื่อคันก็ร้อยมาสองเก้าเด้
ค่ะ ค่ะ
บ่โอ
แต่ว่านั่นเพิ่นว่า
้ สองเก้าเฮาก็ใส่เก้าเก้านำเด้
เพิ่นเลยบอกปู่ว่านั่น อย่าไปเขียน ตัวเดียวเพิ่นว่าให้เขียนศูนย์เก้าหนึ่งเก้าแล้วเอาสองเก้าไว้ทางท้ายก็เลยได้เขียนตามเพิ่นบอก
อ๋อ
งวดนี้เพิ่นก็ว่าเขียนตัวนี้ แล้วก็ให้เขียนตัวนี้ไว้นำเพิ่นว่า
อ๋อสาธุค่ะปู่สาธุค่ะ
เพิ่นบอกจังซั่นเออ
รับไว้พิจารณาเนาะค่ะท่านผู้ชม
เออ เออไปพิจารณาเอาที่เป็นกลับทางไหนก็แล้วแต่นี่ล่ะคือตัวเดียวนี่แหละ นี่เพิ่นลอยมาให้เห็นเห็นเห็นได้เฮียกันลองซองอยู่
นั่น
อ่า
เอาไปอยากร่วมสร้าง
เป็นสั่นแล้วตัว
อ่า
ศาลากับเบอร์บัญชีขึ้นให้หน้าจอนะคะสี่
เออนี่แหละเออ
สร้างกำแพงค่ะ
สี่สี่
กำแพง
สร้าง
ศูนย์ศูนย์
สร้างสร้างกำแพง
กำแพง
กำแพง
สร้างกำแพง
บ่สร้างเสริมแพงเอา
รอบนี้จะเป็นสร้างกำแพงเนี่ยมาไทยให้เบิ่งแล้วค่ะ
เออสร้างกำแพง
เนาะ
สร้างเกาะสร้างเกาะให้เจ้าของเนาะ
อืม เออนี่แหละ นี่หมายเลขบัญชีปู
โอ้เฮามีบุญในการสร้างกำแพงหลาย
เนาะ
เออ
เด้เฮาไปใส่เฮาก็สร้างกำแพงได้ปู่
โอ้ยหลาย
เออ
วัดปู่สี่หกจนแล้วเนาะ
บ่แม่นแล้วพุ่นแล้ววัดอันสามหกสี่พุ่นสร้าง
โอ้
เออ
กำแพงเป็นกำแพงบ่เจ้าเป็นประธานบักไง
เอออ๋อนี่ แม่นลืมลืมสามสามหกสี่
อืมนั่นละเออ
ค่ะ
งวดนี้งวดนี้ก็เอารถนี่แหละเพิ่นลอยไม้ซ้ำนี่
ว่าสิว่าสามหกสี่ล่ะ
ไปสร้างประตูโค้งก็บ่สำเร็จก็เจ้าบ่สร้างต่อสานต่อ
งวดนั้น งวดสิบสองเนี่ยออกตรงเลยได้เกแดง
อืมค่ะ
นั่นนั่นสั่นแล้ว
เออสิบสอง
ค่ะ
โอ้ยเนาะ วัดสิบสองก็ออกตรง
เออเมื่อหันก็ออกศูนย์สองมันว่า อันสูงสอนน่ะเพิ่นลอยมาเป็นเลขสองศูนย์
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าจะจะเขียนตรงเด้อเพิ่นว่าให้เขียนนั่นไว้ใกล้ๆกันนั่นล่ะเพิ่นว่า
อ้าตัวเจ๊แดงเดือนจะเก่าเข้ามาบ่ บ่เข้ามาบ่ศูนย์สองน่ะ
ใคร
มา
เขาบ่
มาอยู่อ่ะ
สามงวดเลย
เออเรียงกันแล้วเด้
อืมจังว่าได้
ถ้า
เออ
ของปอเปียะ
เรียกกันสูตรปูพุ่น
ได้ของปอเปียะ
อืม
เข้ามาแตะพุ่นแล้ว
ห้าหกหมื่นหนึ่ง
เออ
มันก็เขานำกันพอดีเนาะปู่
เออนั่นล่ะ
อืม
บ้านเมื่อคืนกันเพิ่นเลยมาเฮ็ดให้เห็นตัวนี้แหละนี่
ค่ะ
เอา
ลอยมาศูนย์เก่าๆ
เข้าทางแล้ว
ลอยมา
เนาะ
ลอยมาคู่กันลองซองซี่ล่ะนี่
ค่ะ
บ้านนี้เพิ่นเลยว่าเนี่ยเขียนตัวนี้นำแน่ว่าซั่นเขียนตัวหัวหัวลงไว้นำแน่ว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่
อ๋อตัว
อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะ
อ๋อแต่ว่าตัวเดียว
อืม
เก่าเก่าหกหกกันละกลับ
พิจารณาค่ะ
เนี่ยเออกลับหัวเอา
หัวเอา
พิจารณาค่ะเลขบ่หลายตัวเนาะก็เข้าบ่อย
ค่ะ งามอยู่
ซื้อไว้ไว้กันได้
บัดนี้ บัดนี้คันมา คันอันนี้เก้แดงก็เดี๋ยวจะขาวก็สายฟ้ามาใส่ท้ายแล้วเนี่ยผู้ที่จะติดไว้ได้บัดนี้
นั่นแต่แล้วเฮามีโศกอ๋อล่องไปอีก
ค่ะ มาก่อนหมู่เนาะ
ถ้าจะได้ติดไว้เสานั่นล่ะบัดนี้
เนาะเอาตัวนี้ล่ะ เอาตัวเอาแผ่นนี้ละไปติดให้ใช้ผ้าไปติดให้ปูรถ
ท่านผู้ชม
เออนี่ล่ะ
รวยๆถูกหวยไปนำกันกับปู่เนาะ
ลงวันที่ด้วย ก่อนเพื่อน
เป็นชื่อลือชา
นี่ล่ะเห็นบ่นี่
บ้านนาทอนเพิ่นก็มาทำบุญนำ
ที่ว่านั่นที่ว่าผู้เลขผู้ใดผู้ใดบ่ได้เด้อยู่หั่นผู้ลงวันที่สี่เห็นบ่นี่หลักฐานพ่อ
ปู่ อืม ค่ะถูกอีหลีเดะเนี่ย เจ้ามาไหว้จุดธูป
นี่ที่เอารอดที่นี่มันหมานตัวนี้ล่ะ
ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยนำกันเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะที่ติดตามเนาะค่ะ
บ่มันมีแนวมาบอก
ให้กำลังใจเจ๊แดงก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
เดี๋ยวหันกัน
ที่ใดก็ปู
วันที่ยี่สิบแปดผู้ใดอีกคู่นึง
ยี่ ยี่แปดให้อีกคู่หนึ่งสิ
ไอ้คู่นึงเออเพิ่นว่าวันที่ยี่สิบแปดอีกคู่นึง
ค่ะ อ๋อวันพระเนาะ
เอออันนี้ ตอนนี้คือว่าเพิ่นให้มาคู่นึงคู่เดียวก่อนเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพิ่นมานี่มีแต่เห็นเมื่อคืนนี้
ค่ะค่ะ